It's the motherfucking Eagle Double G.
โมจังเพื่อนข้างๆอยากกินด้วย
ไม่ถอยอย่าง มันต่อยอย่าง
โมจังมาถอยหนีมามี
สวัสดีค่ะวันนี้ หนูพามาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ที่สวนสัตว์
ที่สวนสัตว์เชียงใหม่จะมาดูอะไรเป็นพิเศษคะวันนี้
มีแพนด้า
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก โอเคหมาแพนดี้ไป หมาแพนดี้ ไปเลยค่ะป๊า
ปั๊บ โอ้
ปิดแมสเลย ค่ะพี่ขอเลย ว้าว
จิ้ว
ว้าว
เย็นค่ะ
เย็นไหมเย็นเจี๊ยบเลย
โวน่า
อีกัวน่า ใช่ใช่สีเขียว มันจังรู้ได้ไงอ่านออกเหรอ
ไม่ใช่หนูเห็นรูป
อ๋อเห็นรูปมันเหรอ
วิ่ง กินกา
ระวังสะดุด
ตัวหน้า มีตัวหน้าเด็ก
กลัวน่าไม่ใช่อีกัวน่า
กูว่า
กัวน่า
กูว่า
อุ้ยอาจารย์เห็นเพื่อนมาจังไหมนู่น กินไม้ไผ่ ไหนคะขอดูหน่อยอุ้ยมีเห็นแล้ว มีเห็นแล้วค่ะ อุ้ย อุ้ยมันจังมันมาแล้วมันจังเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มันกำลังมาหาของกิน ไปเราไปที่อื่นกันต่อ ปึ๊บ ยึบ สบายมากค่ะ
อ่ะ
ไปค่ะ
คุยกับเพื่อนหน่อยกะ
เมื่อกี้จะจำนี่
ไปไหนกัน
จะเป็นยังไงไง
ไปไหนกัน
จะเป็นยังไงไง
<laughs>
แต่มาจี ออกมาอีก
อุ้ยมันดังดูดิดูฟันมัน เห็นฟันมันยัง มันหิว มันหิวแล้ว กินโมจังดีกว่า
ไม่ได้หรอก
ไป ไปหาป๊า
เห็นไหมเดี๋ยว
ใครเจอป๊าป๊าก่อนชนะ
นั่นไง
ใครแกะป๊าป๊าก็ชนะ ระวังรถ เอ้ย ไหนเนาะ
วันนี้เราบอกแล้วว่าเราจะไม่กลัว ไม่มีความกลัว อุ้ยอุ้ยตกใจ <laughs> มีตกใจเองเลย นี่ไง นี่ไง มาจังนี่ตัวใหญ่มาก ไหนอะ อ๋อ นี่มาจังตัวใหญ่มากเลย
โอ้
ดูเหมือนทางนะครับ
โอ้ยมันจังมันเต้นแบบจังจังเต้นนะจังเต้นนะ มันทำตามจังนะ ตายมันเต้นตามจังเลย ไอ้หัวเม่ง อ่ะหัวเม่งมันตีลังกาแล้วอ่ะหัวเม่ง โอ้โห
มันตัวละครให้ดู
ฮะดูละคร เอาเต้นแล้วมันเต้นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟอกฟอกฟอกอะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ อุ้ยดูหูยาวมากจัง อุ้ยจะเอาไปเลี้ยงไหม เลี้ยงที่บ้านไหม โอ้โหคิงคอง ไหนคิงคองขอดูหน้าหน่อยค่ะ อุ้ย
ไม่กิน
อ่ะมาจางผ่าให้ต่อเลย โอ้โหเก่งอ่ะเอาอีกเอาอีก
สุดท้าย
โอเคเก่งมากหมดยัง
เหลือแค่แบบไม่เอาอ่ะ
<laughs> กันสั้น
อันนี้
เอาไปคืนเขาค่ะ ไปคืนนู่นไป โมจังบอกมา hello โอเคเสร็จแล้วค่ะไปบ๊ายบายบ๊ายบายยีราฟ ไป เสร็จแล้วค่ะ โอเคไม่กลัวแล้วหนึ่ง ไป
เห็นไหมบอกแล้ว
โอ้โห
อย่างไรไอ้ฟ้าดูยังให้ยีราฟได้เลย
แล้วทำไมวันนั้นมีพาไปหนูไม่ให้อ่ะ
ยีราฟเหรอ
เออต้องไปขอน้องเรียมอ่ะ เอา หมด
น้ำพัง
โมจังเพื่อนข้างๆอยากกินด้วย <laughs> อืม อิ่มแล้วเหรอคะอีกสองคำแล้วจะได้ไปกิน โอเค โอเค
จะพามาดูหมีแพนด้านะคะ
โอเคบาย เหยียบเหยียบ อืม
นี่นะ
อืม
ไปเสือโลก
มา ว้าว อุ้ย เนี่ยดูตรงเนี้ยแหละเพื่อนถ่ายรูปได้ด้วย <laughs> อะไรคะเนี่ย <laughs> อ๋อทำหมีเหรอ อ๋อมีดูไม่ออก ยึกยักยึกยักลึบลับลึบลับ
จะอยู่ในกรงไหม
หึ
มันจะอยู่ในกรงไหม
ไม่รู้อะสิ ลองเดินไปข้างหน้า ตามป๊าป๊าไปไม่ต้องกลัว
มันจะเห็นแพนด้าแล้ว โอ้ อาจารย์ขาไหน นั่นไง จ้าเอ๋ เจอแล้ว จัง อุ้ยอุ้ยมันเกาหัว จังเห็นป่ะ
จังมาดูใกล้ๆสิ ว้าว ยิ้มให้จังเหรอ
ทำขอบตาดำๆทำไง <laughs> ไอ้รู้ดิ เฮ้ยเมื่อกี้มันเกาหัวแล้ว มันจังหลับตาแล้วอ่ะ ดูสิ มองไม่เห็นตามันเนี่ย ไป ไป bye bye แพนด้าด้วยเร็ว อ้าวยังไม่เจอมันเลย ไปดูลิงนี่มีแพนด้าอีกหนึ่งตัวชื่อโมจง <laughs> นะขอบตามัน
อามาไม่ถ่ายให้หนูหน่อย
แป๊บนึงนะ ร้านอาหารนะคะ หลังออกมาจากดูแพนด้า มีป๊อปคอร์นด้วยนะ โมจัง อุ้ย ต่อไปแพนด้าดูแล้วอุรังอุตังนกเงือก สัตว์เลื้อยคลานมีแรดด้วยโมจัง มีโคอาล่า ไปอควาเรียม ไปเร็วอุ้ยโมจังมามีเห็น shark ตัวใหญ่มากอ่ะ นั่นน่ะเรากำลัง ก็ shark ไงคะ ว้าวน้ำพุ นี่เรากำลังไปอควาเรียมนะ ฮะ หมาน้ำ
อะไรสนใจมาซื้อปลาลงตลาดนี้เลยนะครับ
อุ้ย snowman นี่เห็นยัง snowman ไปดูสิว่าตัวอะไรใหญ่โอ้ย crocodile ใหญ่มาก อันนี้อะไรเต่า นี่เห็นแล้วกำลังกินอยู่
เต่าเต่า
ใหญ่มาก อุ้ยป้าถ่ายรูปให้โมจังตรงนี้ ไม่ใช่เต่านี่ไงเต่าตัวใหญ่อควาเรียม
อยู่ที่อควาเรียม
ค่ะไป ไปโมจัง <coughs> น้ำตก โมจังดูซิเห็นอะไรนั่นน่ะ ปลาอะไร
ตรงนี้มีปลาไหมอ่ะ
มีนะคะ พาเดินดูปลาก้างปลาอะไรกัน
ปลาเต็มเลยมา
จริงอ่ะ เออ ใช่ อุ๊ยอันนี้ใน นี่ปลาอะไร ดูสิ โมจังปลาตัวเล็กเต็มเลย โมจังปลามันตาสีแดงด้วยนะ
มีตัวนี้เดินกินได้เลย
โอ้ยหิวมั้งหิว หิวอ่ะ จังปะ
อุ้ยโมจัง ปลาใหญ่มาก
พาไปดูหน่อย
ตามันสีแดงเลยเนาะ ตัวใหญ่มาก ไหนคะ ปลาเข็มเหรอปลาอะไรอ่ะ อุ้ยพี่เห็นก้างก็เห็นก้างเลยอ่ะมันจะเห็นก้างมันปะ
ก้างคืออะไร
ก้างปลาหนูรู้จักไหมเวลากินปลาจะมีก้างแหลมๆอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
ทำไมมันอยู่ตรงนี้ทำไมมันไล่ไม่ไปอ่ะ
นั่นน่ะสิมันแอบอ่ะดิ แอบโมจังหรือเปล่า
แอบได้ไง
โมจังหนูจะถ่ายกับอันใหญ่นี้ไหม ถ่ายกับปลาตัวใหญ่นี้ไหม ถ่ายไหม ไม่เอาเหรอไปแล้วนะ ถ่ายกับปลาแบบนี้เหรอ
นั่นไงปลามันแอบอยู่ตรงนั้น
ไหนอ่ะไหนอ่ะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว หนูไม่กลัวแล้วเหรอคะอุ้ยเนี่ยโมจังปลาปลากระเป้าเห็นเปล่า เฮ้ย ไป
เอ๋มาจ้าง
โมจังถ่ายอันนี้ไหมมามีถ่ายให้ นี่ถ่ายปะ ไปยืนใกล้ๆเลย แป๊บนึงนะมามีถ่าย
ดูสิฉลาม
ใช่เหรอคะ
นี่มันปลาไหลนะ อุ้ยปลาเวลกระเผือก แอนปลาสเตอร์เจีย นี่มันปลาสเตอร์เจียอย่างปากมันแหลม เนี่ย ไปต่อค่ะ อุ้ยโอ้ย
ปะฟู
ฮะ
ปะฟูมันคือปะฟู
เออ ปลามันชื่อปลาอะไร ปลาผีดำ นี่มันแกสเปอร์นี่คุณแกสเปอร์
แล้วถือยังเอาแก้วไปไว้มันก็ไม่เห็นแก้ว
ป้าบอกปลาเคยเลี้ยง มันจังว่ายแบบมันได้ไหม <laughs>
อานิมอล
ไหนไหนไหน
อานิมอลนี่ไง
โอ้มันแอบอยู่ โอเคค่ะไป มาจัง
ปลาการ์ตูน
โมจังปลาที่อยู่ในเรื่องนีโม่ไงตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ที่มันชอบลืมอ่ะที่ลืมอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยเลย
ปลาบลูแทง
ฮะ ปลาทูแท้ง
บลู
บลูแท้ง
ทางลึกลับของโมจัง โมจังกางเกงหนูสะท้อนแสงมาก ปลาตดเหรอ
สวัสดีค่ะ <laughs> อุ้ย
ดิว
ไปป๊าป๊าบอกให้ไปดูต่อ
โอ้ยหัวทิ่มเลย
อุ้ยลายมัน น่ากลัวเหมือนกันนะ อะ อะไรอะ <laughs> ทำไมเต่ามันมาเกาะอะไรตรงนี้เนี่ย
ว้าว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 
อืม ทำไมหัวมันแตก
ยังมีฉลาม
ตัวนี้แบบแปลกมาก ดูตามัน
มันต่อยอย่างอ่ะ มันต่อยอย่างอ่ะ
โมจังมันถอยหนีมามี เฮ้ยมันดู โอ้โหความยาว
มามีหาไปดูข้างบนสิ
ว้าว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 ตกใจหมด
โออายะโย
ตัวใหญ่มาก
ตัวนี้ตัวใหญ่สุดตัวนี้ตัวใหญ่สุดตัวนี้ตัวใหญ่สุด
โอ้
มามีค่ะ
โอ้โมจัง
นี่ค่ะดูคนที่
โมจังตัวใหญ่มากเลย ฉลามขาวเหรอ จะจบแล้ว
จบแล้ว
ว้าว
สนใจก็เปิดประตูดูข้างในได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากดูแพนด้าแดงข้างบนนี้เลยนะครับ
โมจังมีแพนด้าอีก
ตัวเล็กๆน่ารักๆนะฮะ มาจากเทือกเขาฮิมาลัยนะฮะ นิ้วมือจะมี6นิ้วนะฮะ
โอ้มี 6 นิ้วเลย
ใครอยากดูนกเงือกใหญ่ข้าง5สีนะฮะ เก้งเผือกมีตรงนี้นะครับ
ไปไหมคะ
มาแวะชมได้นะครับผม
ไปดูและเหนื่อย
ไม่
มีใครอยากแวะดูไหม ไม่ชมก็ไปต่อนะครับ
โมจังพาทัวร์รถวัดใช่ไหมคะ
แพนด้าแดงเราอยู่ในห้องกระจกนี้นะครับผมนะฮะ
อุ้ยโมจังดูดิดูดิ
หน้าตาน่ารักนะฮะ
ไหนคะอ๋อ มันไม่ค่อยเห็น
มันเดินอยู่ฮะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วหมอมีเห็นแล้วโมจังเห็นไหมเห็นไหม
มีขาวๆจมูกขาวๆนะฮะ
เห็น
เห็นไหม
มามี ลอง
หมอมีเห็น
ดูข้างหลังสิ
ไหนไหนไหน
ดู
อันนี้เป็นนกเงือกใหญ่นะฮะสัญลักษณ์ถึงครอบครัวนะฮะ
อ๋อจระเข้
เป็นนกรักเดียวใจเดียว
อ่า
ถ้าคู่ของเขาตายนะฮะ เขาจะไม่มีคู่ใหม่อีกเลยนะฮะ เขาจะอยู่เป็นโสดตลอดชีวิตนะฮะเขาจับคู่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ
เห็นนู่น โมจังเห็นไหม
ค่าง5สีนะฮะ ค่างที่สวยที่สุดในโลก มี5สีในตัวเดียวหรือว่าค่างใส่หมวกได้นะครับ
อืม
เต่ายักษ์เรามีตรงนี้นะฮะ เต่ายักษ์อันดาบ้านะฮะ มาจากหมู่เกาะซีเซลประเทศซีเซลเต่ากระดองโตๆ ข้างในนี้มีจระเข้งูเต่าตะภาพน้ำมีโกน่างูเหลือมงูหลามเรานะครับ เกาะชะนีมีตรงนี้นะฮะ แรดอินเดียเรามีตรงนี้นะฮะ บริเวณนี้ก็มีสัตว์ที่เยอะที่สุดในสวนสัตว์เชียงใหม่เราแล้วนะฮะ สนใจก็แวะชมได้เลยนะครับ
อืม ปลาสต๊อปมาจังนู่นนู่นมาจังมีเห็นมันห้อยอยู่ นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ย ดูมันห้อยสิ
มาไม่
อันน่ะมันห้อยอยู่นั่นน่ะเห็นไหม ว้าว
อ่ะเรียบร้อยก็เดินทางได้นะครับผม
เย้ดูสิ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนกเพนกวินเราข้างหน้านะครับผมนะฮะ
อ้าวมาจังมาจังมาจังโหนอยู่เลย โอ้ยมันยังโหนอยู่เลย
ช้างโชว์นะฮะช้างแสนรู้มีความสามารถ
ตอนจบเราก็มารับรูปกันนะคะ เอาคูปองก่อนแรก
ไม่ได้ถ่ายไม่มีนะคะ ที่ให้ฟรีนะคะสนใจรับแบบของกรอบไหมคะ
เอาคูปอง
ดูก่อนได้นะคะ
โอ้
ของกรอบนะคะจะกรอบละ150
น่ารักมากเลย
บาทนะคะ สีไม่ซีดนะคะ
ขอดูภาพหน่อยได้ไหมคะ ภาพจริงจังน่ารักมากเลย โอเค ไป
แต่ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
ยิ้มหวาน ปิดกล้อง <laughs>